Hi Pearl Lovers สวัสดีค่ะ จินจงจินจึงสุรานะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Matara Channel ของเราค่ะ วันนี้ All About Pearls เรื่องสุดท้ายของคุณลักษณะของไข่มุกที่มาดามต้องรู้นะคะ ก็คือ luster นั่นเอง luster ก็คือความเงาของไข่มุก ซึ่งเป็นความเงาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ก็คนบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ซื้อไข่มุกไซส์เดียวกัน shape เหมือนกัน แต่ทำไมราคาสองเส้นไม่เท่ากัน อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งในคุณสมบัติที่เราต้องดูก็คือความเงาของไข่มุกนะคะ ความเงายิ่งเงามากแปลว่าอะไร แสงกระทบที่ลงไปในตรงไข่มุกเนี้ย มันจะเกิดเส้นระหว่างสีขาวกับสีดำชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีความเข้มและขะและสว่างเนี่ยตัดกันเยอะ อย่างนั้นอะแปลว่ายิ่งเงา luster ยิ่งแบบยิ่งยิ่งมีมากยิ่งสูงนะคะ แต่ถ้าเกิดแสงสว่างกับแสงสีดำอะค่ะ มีความเบลอระหว่างกันนะคะ ก็เหมือนแบบเหมือนเราทาแป้งที่หน้า ยิ่งแบบว่ายิ่งแบบเราทาแป้งเท่าไหร่ แปลว่าตรงนั้นอะ luster เริ่มหาย ก็คือยิ่งแบบว่าเบลอไปเลย ตัวนั้นอะก็ทำให้ความเงาลดน้อยลง ทำให้ราคาของไข่มุกอะค่ะ เราก็ถูกจัดเกรดว่าเป็นเกรดที่ถูกยิ่งขึ้น ยิ่งเงามากยิ่งแพงมากประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกรอบนึงว่า luster ที่ได้ต้องเป็น luster ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ luster ที่เป็นสังเคราะห์หรือว่าผ่านการทรีทเมนต์ประมาณนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปก็คือ luster ตรงนี้เป็นหนึ่งในคุณลักษณะของไข่มุกที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ หลังจากการที่เราอะใส่ไปนานๆ รวมไปถึงพฤติกรรมของคนใส่ด้วย ถ้าเกิดแบบจินใส่แล้วจินแบบไม่ทำตามเอ่อเขาเรียกอะไรนะ สิ่งที่สอนกันมา คือใส่ไข่มุกปุ๊บแล้วฉีดน้ำหอม หรือว่าฉีดสเปรย์ที่ผมอย่างเงี้ย มันจะทำให้ไข่มุกอะโดนสารเคมีเรื่อยๆทุกๆวัน ซึ่งอันนั้นอะจะเป็นหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้ไข่มุกอะคือจากที่เงาเงาอยู่ เราใส่ไปอย่างนั้นอะทั้งปีปุ๊บจะทำให้มุกเนี่ยค่อยๆด้านขึ้นด้านขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอ่อถ้าเกิดเราเป็นผู้ที่ครอบครองไข่มุกแล้วทำให้เราอย่างจินเนี่ยตอนจินรู้ปุ๊บจินก็จะเริ่มรู้แล้วว่าต้องใส่ไข่มุกหลังสุด หลังจากที่เราอ่ะฉีดน้ำหอม ฉีดสเปรย์ทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บรอให้แห้งก่อนแล้วเราค่อยใส่ไข่มุกนะคะ เป็นสิ่งสุดท้ายก่อนออกจากบ้านค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กลับมาที่บ้านถอดไข่มุกก่อนเป็นสิ่งแรก แล้วก็ค่อยเอ่อ เช็ดหน้าทำความสะอาดที่หลังนะคะ ประมาณนี้ ถ้ายังไงนะคะเห็นว่าตัวคลิปของเรานะคะมีประโยชน์ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้เลยนะคะ ก็มาติดตามฟัง tips and tricks นะคะ เกี่ยวกับเรื่องไข่มุกแท้ รวมไปถึงเรื่องอื่นๆ อีกมากมาย ตามกันได้ใน Matara Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ